หมอเจาะเข็มไปในสมองเด็กสาว นั่นเพื่อที่จะฝังชิปเข้าไปข้างในสมองของเธอ นับแต่นั้นไม่ว่าเธอจะทำอะไรแม่จะเห็นหมด นั่นเพราะเธอเคยพลัดหลงกับแม่ทำให้แม่เป็นห่วงเธอมากๆ และพาเธอเข้าร่วมโครงการวิทยาศาสตร์ ที่เป็นการฝังชิปลงไปในสมองของเด็ก และจะทำให้แม่เห็นตำแหน่งของเธอได้แบบเรียลไทม์ที่น่าทึ่งคือแม่ยังสามารถเห็นว่าเธอกำลังมองอะไรอยู่ แม้กระทั่งการจำกัดการมองและการได้ยินของเธอ เพราะเธอจะเห็นภาพเบลอกับเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และจะไม่ได้ยินคำพูดที่ไม่สุภาพ หลังจากนั้นมาทั้งเลือดหรือหมาที่ดูน่ากลัว เธอจะเห็นมันเป็นภาพเบลอ แต่แล้ววันหนึ่งในขณะที่เธอกำลังวาดรูปกับปู่ ทันใดนั้นปู่เกิดหัวใจวายและล้มลง แต่เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา นั่นเพราะเธอเห็นเขาเป็นภาพเบลอ โชคดีที่แม่เห็นปู่ผ่านแท็บเล็ตเลยเข้าไปช่วยปู่ได้ทัน และเมื่อเธอโตขึ้นเธอก็เริ่มมีสังคม แต่ไม่ว่าเพื่อนจะพูดอะไรให้เธอฟังเธอกลับไม่ได้ยินแถมเห็นเป็นภาพเบลอ เธอกลับมาบ้านและกำลังระบายสีแดงที่ดูเหมือนเลือด โดยที่สงสัยว่าเลือดของจริงมันจะเป็นยังไง จนเธอตัดสินใจทำสิ่งนี้